สวัสดีค่ะ วันนี้ยำปูกระเทยเรียกร้องมาดูในโคกเลยแซม ทำน้ำทำเครื่องไว้แล้วนะคะ ดูสินัว นะคะโอเค นี่อันนี้คือปู ดูนะคะปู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 แกะไว้แล้วไปแช่เย็นไว้แล้ว ปูม้าตัวเล็ก โทษใกล้กระมังเลยจ้า ใกล้กระมังไปเลยนะเห็นชัดๆนะคะ นะคะใส่ลงไปเลยค่ะ นัว มีความต่อมน้ำลายแตก
อุ้ยมันกระเด็นแรงมาก
กระเด็นเหรอ
กระเด็นถึงชุดนอนอยู่เลย
คุณพระ เบาๆปุ๊บอืมนะคะ มันจะได้มีความ นัว ไม่ยากเลยคลุก เพิ่มค่ะ ต้นทานวันอ่อนค่ะใส่ลงไปด้วย กินแล้วมันจะแซ่บๆแหม
เอ้ยอิเล็กอิ
ไม่ใช่โฮบินนะที่มีแบบหมาด้วย นี่ค่ะ
เห็นไหมถึง
ไปทางนู้นแหละแต่บ้าไปนู่น
โอ๊ย
โอ้เหยียบหมาตัวเก่า
นี่หวันแข้งหวันขา
ไปจะละเน่ค่ะ วันแข้งวันขา คนแค่ มาที่หน้าเลย นะคะมีความแซ่บไปแล้วคะ เดี๋ยวขอชิมน้ำแต่ชิมน้ำไม่แหละมาอร่อยละ นัวมาก เดี๋ยวชิมให้ดูสักขาก่อนเนาะ เยี่ยมเยี่ยม เดี๋ยวเจอช่วงเจอชิมเลย